I always come back.
สวัสดีครับก็ผม Bankgarmo เกม caster ผมใน cast เกม Five Nights at Freddy's Into the Pit ครับผมนะเกม Freddy ภาคใหม่เลยที่ผมเพิ่งจะเห็นตอนผมเพิ่งกลับมาผมนะ ฉลองการกลับมา comeback ทั้งทีจะมีอะไรเหมาะไปกว่าการเล่นซีรีส์ Freddy ใหม่ครับผมนะ ผมไม่รู้เลยว่านี่คืออะไรนอกจากว่าเป็นเกม Freddy ภาคใหม่ที่น่าจะเป็นภาพ แปด บิตหรือเปล่าผมนะ นั่น Springtrap หรือเปล่านะไอตัวหัวกระต่ายไม่แน่ใจ ผมคุ้นๆว่าผมเคย search Google แล้วเจอ Into the Pit เนี่ยมันคือนิยายหรือเปล่า นี่อาจจะเป็นเกมภาคนิยายอะไรแบบนี้ผมไม่รู้นะทุกท่านก็บอกผมในกล่องคอมเมนต์แล้วกันว่ามันคืออะไรยังไงข้อมูลความเป็นมาเป็นไปของภาคเนี้ยผมนะเออแต่อย่า spoil ก็แล้วกันขอแค่นั้นแหละครับผมนะเออกลับมา comeback ทั้งทีต้องเริ่มด้วยซีรีส์ Freddy มันเหมาะเจาะแล้วผมนะ ก็คือมันเกมมันออกมาพอดีเป๊ะด้วยนะ ผมได้เล่นทันทีครับผมนะ แต่นี่คือผมงงจริง ผมไม่รู้ว่ามันเล่นยังไงกดอะไร มันคงไม่ได้รับมือเหมือนกับภาคปกติหรอกมั้ง แต่ก็มาดูกันเป็นยังไงครับผมนะ โอเคมา new game empty โอเคเพราะเพื่อประสบการณ์ที่ดีอ่าสไลเดอร์จนกว่าจะเห็นตัวที่อยู่ตรงกลางแล้ว เห็นแค่นิดนึงอะไรอย่างงี้ป่ะหนึ่งถึงสามอ่ะทำไมเป็นเลขอ่ะ กดใช้เลขกดเอาละถ้าเห็นนิดนึงมันก็จะแปลเนี่ย แต่พวกท่านอาจจะไม่ค่อยเห็น เพื่อความหลอนหรือไง อันนี้คือไม่เห็นแล้ว อันนี้ยังเห็นแวบๆ แต่พวกท่านน่าจะจางขึ้น งั้นผมก็จะเอาเป็นขั้นนี้ก็แล้วกัน โอเค เวลาอัดไปภาพมันจะจางลง มันจะเห็นยาก โอเค ต่อไปก็ frightening คืออะไรความนะความยากเหรอ เพื่อประสบการณ์ balance อันไหนมันยากกว่ากัน นี่คือความยากของเกมผมนะ มันไม่บอกเป็น easy normal ไฟเข้าใจง่าย narrative experience เพื่อประสบการณ์ narrative อันนี้ balance experience up balance ไหม อันนี้น่าจะยากกว่าแรก เออเอา frightening กันแล้วกัน แน่ใจเหรอว่าอยากจะไปด้วยความยากนี้ มันก็มีเรื่องแค่สองอย่างเล่นเลย <laughs> โอเคก็ไปมุมซ้ายบนมันมีอะไรไม่รู้ ผมต้องเปลี่ยนตำแหน่งกล้องหรือเปล่าไม่แน่ใจโอ้ทำไมมีเรื่องน่าสนใจเกิดขึ้นบ้างไม่ได้เหรอช่วงนี้ อ้าวอืมนั่นพ่อเหรอออสวอลถึงเวลาไปแล้ว โอ้โหว้าวแอนิเมชันเดมขยับ ไอ้นี่สปริงบอนนี่ป่ะ ก็เป็นเวลานานแล้วผมนะผมเล่นซีรีส์ freddy พอจะลืมชื่อตัวละครบ้างต้องขออภัยผมนะมันนานจริง แล้วผมว่าความจำสั้นนั้นยาวด้วยท่านรู้กัน <laughs> ไม่มีที่อื่นที่ผมสามารถไปได้เหรอครับ เออพิซซ่ารสชาติมันก็ดีช่วงแรกๆนะ แต่ตอนนี้อยากจะทำอย่างอื่นบ้าง อ่าฮะ โอ้ยแมวหน้าออส เจ๊บะอืมไม่ใช่ที่ที่แย่ที่สุดในการจะไปเที่ยวซะหน่อย ฮะ ก็ทุกอย่างมันเป็น หยุดซัมเมอร์ยาวเหมือนเดิมๆผมเข้าไปเอาพิซซ่าแล้วก็จ้องมองไปยัง grease stain คืออะไรอ๋อกำแพงเหลืองๆกากๆเป็นเวลาชั่วโมงกว่าแล้วก็รอให้คุณมารับผมนี้ แล้วมันสนุกตรงไหนกันเล่าเออผมเลยอยากให้โรงเรียนมันเปิดพรุ่งนี้เหลือเกินนะเออถ้าเกิดว่าผมจะต้องไปที่แบบนี้ทุกๆอาทิตย์เบื่อแล้วอะ โทษทีนะลูกเอ๋ยฉันก็รู้ว่าทางเลือกของเด็กอะไม่ควรที่จะมีแค่ร้านพิซซ่าที่มันเก่าๆอะไรแบบนั้นแต่เจ๊บอะตอนนี้มันเป็นที่เดียวที่เราจะทำได้นะ เออรู้ไหมว่าเงินน่ะมันค่อนข้างติดขัดมากช่วงนี้ตั้งแต่ มิวปิดมิวนี่คืออะไรเหมืองแร่แล้วไม่แน่ใจ เมื่อ แล้วเมื่อฉันได้เป็นพนักงาน full time ที่ร้าน corner แล้วล่ะก็ เออถ้าเกิดว่าร้าน corner store ยังรอดได้ขนาดนั้นแล้วก็ทุกอย่างในเมืองนี้มันก็ไม่ตายก็เกือบแล้วเออใครจะไปรู้อะครับว่าอะไรมันจะปิด อืมอันต่อไป ทำไมเราไม่ไปเมืองอื่นนะเออที่ที่ทุกคนเขาย้ายกันไปอ๋อนี่คือเมืองที่น่าจะเกือบร้างแล้วอะไรแบบนี้ผมนะเออเพื่อนผมก็ไปนู่นกันหมดแล้วเออมันคงไม่ยากใช่ไหม <laughs> สำหรับย่าที่จะเดินทางสักไม่กี่ไมล์เองอ่ะ เออ ก็แบบกระดูกเธอก็ไม่ค่อยจะดีข้ามวันข้ามคืนแบบเนี้ยเราไม่ควรจะไปไหนดีกว่า เซ็งเป็ดเลยอ่ะ แต่พ่อเรานี่หนวดเท่เนี่ยมองจากข้างหลัง <laughs> ทำไมเราไม่จับคุณย่าเรายัดใส่กล่องเอาสกอตเทปพันนะ <laughs> โอ้ยถ้ามันง่ายอย่างนั้นก็ดีแหละเออ ถึงแม้ว่าจะเป็นเทปที่แน่นหนาเธอก็เปราะบางเหลือเกินมันคงไม่เปลี่ยนแปลงอะไรหรอกอ้าว ไม่ <laughs> พูดถึงเรื่องที่ไม่เปลี่ยนไปเออ ฉันน่ะพนันได้เลยว่า opossum opossum คืออะไร ยังอยู่ในมุมของ stoplight อ่ามันอันนี้มันเมื่อกี้มันลูกพูดชุยเอาแล้วถ้างั้นเรามาพนันกันดีกว่าอืมถ้าเกิดว่าคริตเตอร์อยู่ที่นั่นแล้วก็ฉันจะให้เงินพิเศษกับเธออ่า โอเค <laughs> โอ้โห สมควรบ่น What the มันยังอยู่ตรงนั้นอีกเหรอศพนั่น มันไม่ใช่เลยนะเลี้ยงลูกนี้ <laughs> ก็ยังตายอยู่ครับ ตายอยู่แล้วไม่มีใครเก็บ อืม มา มันทุกอย่างจะดีขึ้นออส เหรอ มันคงไม่แย่ไปกว่านี้แล้วแหละ <laughs> อ๋อ พิซซ่าร้านเจฟกับผมเนี่ย เออ ต้องอย่างนั้นสิ คิดในแง่บวก ดูหน้าเรา โอ้โห โอเค ปล่อยกูบูอยู่บ้านผีสิงนี่ดีกว่าหรือเปล่า <laughs> ฉันเป็นพ่อภาษาอะไรนะ ถ้าฉันทำให้เขามีความสุขไม่ได้ เฮ้อ และฉันก็ไม่สามารถเลี้ยงอะไรได้นอกจากพิซซ่าเนี่ยนะ <laughs> โทษทีที่มันเป็นอย่างนี้นะออสวอ โอ้โห โอ้ย เห็นสภาพ <laughs> สายอีกแล้วพ่อเรา อืม กินพิซซ่าทั้งวัน ตัวจะเป็นพิซซ่าหน้า หัวจะเป็นพิซซ่าอยู่แล้ว <laughs> อ้าว พ่อ พ่อใคร father จำตอนที่ที่เนี่ยมันเคยเป็นได้ไหมอ่ะ แน่นอน อืม ครอบครัวฉันพามาที่แต่เวลาฉันยังจำได้เลยอะเล่นบอบอลเนี่ย บอพิษนี่คือบอบอป่ะ แล้วก็ลิงเวิร์ม ออย เขาเรียกอะไร สไลเดอร์ ลอดไปลอดมานั่นป่ะ อืม ก็น่าจะเป็นเหตุผลว่าทำไมยังอยู่นะ อืม แต่ก็นะ ทำไม หืม มีบอบอลลับเหรอ บอบอล บอพิษ น่าจะเป็นบอบอล โอเค ดับเบิลยู เอส ดี แล้วก็วิ่ง ว้า ถือว่าเป็นแปดบิต แต่ว่าฉากอะไรนี่ การขยับอะไรนี่ ผมว่าแอนิเมชันนี่เอาเรื่องเลยเนี่ย โอเค เปิด map มันมีเป้าหมายอยู่มุมขวาบนหาบอบอล โอเค นี่คือเปิด map ว้าว แล้วหนึ่งสาม เลื่อนมี Inventory มี map ตอนนี้อยู่ใน Dining Area มีร้านเกม arcade ไม่ใช่ร้านทุยในช่วง ช่วงตู้เกมอยู่ฝั่งนู้น ทางเข้า Hallway Party ที่เก็บของห้องครัว Security นี่เป็นห้องรับมือป่ะ <laughs> นั่นไงบอบอก็เห็นอยู่ได้บอกเป็นบอบอรับมันก็โชว์อยู่ใน map มันจะรับยังไงวะ Backstage หลังฉากแล้วก็ Basement Basement ใต้ดินก็มีเหรอ Basement อันตรายเนี่ยโอ้ ไอ้นั่นมันบอนนี่สปริงบอนนี่ ไม่มัน Nightmare นี่หว่าปากงี้ใช่ไหม <laughs> แล้วก็มีล็อกคำพูดเผื่อพลาด โอเค quest หาบาบา ฉันได้ยินมาผู้คนที่อยู่ในร้านเจฟคุยกันเรื่องบาบาเก่าที่อยู่ในภัตตาคารที่สักแห่ง ลองไปดูกันไหมโอเค save ได้ไหม มีต้อง save ไหม ไม่มีเนาะน่าจะ auto save โอเค ไป วิ่ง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 กด shift shift ไหนอ๋อนี่ว้าวเออเออจริงนะแอนิเมชันนี่ smooth มากเลยอ่ะอ๋อโอเค เราจะไปหาบอบอต้องไปด้านนี้ใช่ไหม เดี๋ยวกด map dining area มันบอกต้องไปด้านอ๋อต้องขึ้นจากด้านนี้แน่เลยประตูนี้แน่เลยถ้าตาม map กด E เพื่อเปิดโอเคอ๋อแอนิเมชันมันลื่นไหลมากเลย เฮ้ยมีอยู่จริงด้วยโอ้โหแต่เละมากเลยเนี่ย แต่แลดูอีจะตายไปอืมแต่ฉันก็คิดนะว่าพ่อจะทำยังไงถ้าเกิดว่าฉันซ่อนและทำตัวเองให้หายไปเป็นคนหายสักแป๊บหนึ่งอาจจะช่วยสอนบทเรียนว่าอย่าทิ้งฉันไว้ในที่ที่น่ากลัวแบบนี้เออจริง ไปซ่อนอยู่ในบาร์โอ้โหกูตาย คิดอย่างเงี้ยผมนะมันเลยมีเรื่องไม่ทำอะไรก็ไม่มีเรื่องต้องไม่มันไฟไปดับโอ้ชั่วไปนี่เตะเบาเตะเบามาโดนเล่นครั้งแรกโดนแมงมุมเล่นครับผมนะ ผมลืมไปแม้จะเป็นภาพแปดบิตแต่ว่าบันไฟในอะเนาะ jump scare แม่งมี โดนไปแล้วหนึ่งดอกครับผมนะยังไว้ <laughs> โอเค เข้าไปใช่ไหม อืม เข้าไปก็หวังว่าจะไม่ทำให้ตาฉันชมพูนะอืมทำไมอะโดนต่อยบวมเลย <laughs> เว้ยว่าเดอะ ตกใจอาชีพเม้นแห่เอ้ยทุกอย่างตกใจหมดโอ้โอ้เพลง โอ้ยยังไงพวก Freddy สามตัว original เนี่ยเป็นช่วงยุค Freddy original ผมนะไม่ใช่ภาคสองหรืออะไรอย่างงี้ นี่มันอะไรเนี่ยฮะ The fuck อ๋อนี่เราเดี๋ยวนะ เราลงบ่อบอลแล้วเราย้อนเวลาปะเนี่ยเพราะนี่ร้านมันใหม่ขึ้นเลยกลายเป็นช่วงรุ่งเรืองป่ะ อ๋อ what ดูพวกเด็ก เออ พ่อฉันบอกว่าเราจะไปดูหนังทีหลังด้วยเย่เออเยี่ยมเลยจะไปดูอะไรอ่ะ ไม่รู้ดิเอออะไรคนไปป่าผีอะไรแบบเนี้ยจำชื่อเรื่องไม่ได้เออ อ๋อฉันดูมาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วอืมอย่าได้คาดหวังมากอ้าว the fuck น่าไหลปลาปลาใส่กันโหเออ แล้วเองทำอะไร ไอ้ตัวละครนี้เหมือนกับที่ฉันเคยวาดเลยเออจะว่าไปตอนแรกเราเปิดมาเราวาดภาพกระต่ายใช่ไหม ทำไมเราวาดภาพกระต่ายนี่ก็ยังไม่รู้ผมเนี่ย โอเค งั้นเราก็เพ่นเลยไหม โอ้ what the ว้า ว้าว เฮ้ยมันมันอลังการนะ ไม่เป็นภาพแปดบิตแต่การเคลื่อนไหวหรือว่าตัวละครอะไร ดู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 ท่าบอนนี่เออเออเออเอวแม่งดีมากบอนนี่ <laughs> เออ freddy เต้น robot งอ งอเต้น robot ชิกาเซิงธรรมดา บอนนี่สายเขย่าเอว เด็กอย่าเลียนแบบ <laughs> แดว นี่เป็นร้านสมัยที่มันรุ่งเรืองใช่ไหมเจพิซซ่าจะว่าไป ได้ยินว่ามีเกมใหม่ที่ฝั่ง arcade ด้วยไปลองเช็คดูแม่สุดยอดแล้ว เออฉันว่าฉันได้ high score มากแน่ก่อนที่ใครจะได้ อืม ฉันทำไปแล้วเว้ยเออหนุกหนานนะผมนะบรรยากาศในร้านอะไรอะไรดูดี เฉพาะพนักงานเท่านั้นเข้าไหม ล็อกเม จะเข้าไปซะหน่อย หรือนี่มัน จะทำให้เรารู้เนื้อเรื่องจริงๆกฎจริงๆของเนื้อเรื่อง freddy แล้วหรือเปล่า ที่ผ่านมายังไม่รู้เนื้อเรื่องจริงๆนะเป็นแค่ทฤษฎีเกมนี้จะบอกเนื้อเรื่องจริงเราหรือเปล่าหรือเป็นแค่เนื้อเรื่องนิยายผมไม่แน่ใจเหมือนกันอืม เฮ้ยเพื่อนไอ้ชุดเราเปรี้ยวนะเราเนี่ยฮะโอ้โหไม่เคยเห็นแบบนี้มาก่อนเลยอ่ะอ้าว อ๋อแล้วโอเคขอบคุณ <laughs> เอ้ยฉันชอบ Future of the Flashback Shirt Future of the Flashback อนาคตของ Flashback เหรอ <laughs> มันเป็นหนังเก่าที่ชอบมากเลยอ่ะ เก่าแล้วพูดถึงเรื่องอะไรหนังเพิ่งมาเมื่อสามเดือนที่แล้วไอ้สามอาทิตย์ที่แล้วโอ้ โอ้เราย้อนเวลามาจริงด้วยผมนะ เฮ้ยเขาแค่ล้อไปงั้นแหละ ฉันไหมนี่ชิปชื่ออะไรเด็กหนู ผมออสวอลครับ แต่ไม่น่าใช่เนื้อเรื่องหลักเพราะว่าผมจำไม่ได้ว่ามีตัวละครชื่อออสวอลในซีรีส์หลัก <laughs> ออสวอลเหมือนพ่อมดนะ ฮะพ่อพ่อมดอะไรวะ <laughs> ออฟออสไงเล่าออฟคอร์ด มันมีวิสาดออฟออสป่ะ ถ้าผมจำไม่ผิดผมไม่เคยดูแต่เคยได้ยินชื่ออยู่ อ๋อใช่ใช่เรื่องนั้นอืมครอบครัวฉันเรียกชื่อว่าออสเอออาจจะเอาชื่อมาจากเรื่องนี้ก็ได้มั้ง เออแล้วทำไมเราไม่เคยเห็นนายมาอยู่แถวนี้แล้วออส ผมเอออ่าเออเออ มันก็เป็นคำถามที่ดีนะครับ ไอ้นายเป็นคนตลกดีใช้ได้อะ <laughs> เออจะเป็นเด็กใหม่ในเมืองก็ไม่ว่าอะไรออสเออ นิวมิว มิวใหม่เนี่ยก็พาพวกคนใหม่ๆอย่างนายเข้ามาในเมือง มิวนี่มันเมืองแร่ป่ะ มันใช่ ผมขอ search ก่อนละกันโรงสีเหรอ อ๋อ แปลว่าโรงสีนึกว่าเหมืองแร่ <laughs> โอเค โรงสีใหม่โรงสีอะไรอะ ไม่เหรอ อ๋อ steel mill โรงมันก็ลง โรงงานเหล็กกันดิ โรงแร่เหล็กอะไรเงี้ยป่ะ เออ มันเป็นโรงงานใหม่ พ่อฉันทำงานที่นั่นนะ เออ พ่อไม้อะเขาก็อยู่เหมือนกัน เออ ไม่แน่พ่อนายอาจจะมีงานที่นั่นด้วย พ่อทุกคนอยู่ตรงนั้นหมดเลย เฮ้เออ แต่ว่า ชิปเพื่อนอย่าไปทำให้คนใหม่เขาเครียดขนาดนั้น เรามาสนุกกันดีกว่า เขาเพิ่งจะมา ไอ้อยากจะเล่น Pizza Roller กับเราไหมออส ก็ฟังสนุกดีนะ แต่ว่าผมไม่ควรจะอยู่ที่นี่เอาจริงๆอ่ะ อ่าแล้วนายควรจะอยู่ที่ไหนอ่ะ <laughs> อุ้ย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  ตัวอะไรอ่ะ Shadow Bonnie ป่ะ Damn ไอ้แมวหน้าฉันอยากจะคุยเรื่องหนังกับนาย เออ เอางี้ละกันนะ ตามเราที่ arcade โอเคเด่น ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ว่าก็คงไม่เป็นไรหรอกมั้งนี่จะลองดูรอบสักนิดนึงอะนะ อืม ก็ยังดีกว่าไปซ่อนตัวอยู่ในบาร์ที่มันโสโครก <laughs> และใครจะรู้ว่าพ่อฉันจะโผล่มาตอนไหน โอเค ไปเจอชิปกับไม้ที่ arcade มันวิ่งมาทางนี้แล้วมั้ง Damn นี่มันไอ้ไม่มันม่านฟ็อกซี่ป่ะ <laughs> น่าสนใจครับผมนะ โอ้ โอเค ในนี้ค่อยเงียบลงหน่อยเสียงเพลงอย่างดัง เมนู คูปอง Foxy Pirate Palooza โอ้ มีอะไรเด้งมาบ้างเฮ้ย ไอ้กล่องนั้นเปิดได้ป่ะ มันมีเก็บ item อะไรไหมไม่แน่ใจนะเกมนี้ โซดารสพิซซ่าเหรอ The fuck รสชาติมันจะเป็นยังไงไม่อยากคิด จริง บางอันก็ไม่ควรมาทำเป็นรสชาติ อืม จองปาร์ตี้ห้องเราไว้ เออ ในการจัดงานลับของคุณอันต่อไป อ่า เค้ก official ของ freddy ฟรีสำหรับทุกการจองอ๋อ Freddy Freddy หู ไม่รู้จัก freddy ครับผมนะ ใช่เพราะว่าตอนที่เรามาเป็นร้านเจพิซซ่าไม่ใช่ freddy พิซซ่าใช่ไหมก็น่าสนใจเหมือนกัน เข้าช่องแอร์ได้ไหมเนี่ย <laughs> ก็นี่ไง freddy คุยกับมันได้ไหมไม่ได้แล้วนะ เด็กคนนี้ไม่รู้จัก freddy ผมนะ เกิดไม่ทัน <laughs> ว้านี่ส่วนตู้เกมครับผมนะ มีตู้คีบไหม เหมือนจะไม่มีแมน แต่มีของรางวัลด้วย เออ ถ้าเกิดว่าฉันมี voucher สามารถแลกเป็นรางวัลได้ว้า แลกเป็นตุ๊กตา freddy อะไรอย่างงี้ เอาแล้วไอไอคนที่ชวนเรามามันอยู่ไหน เอาอ๋อนี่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  เฮ้ยเคยเล่น Pizza Roller ยังออส ไม่ Pizza Roller ไม่เคยอะไรแบบนี้เลยคืออะไร เนี่ยเป็นโมเดลที่สุดยอดและก็ล่าสุดของแฟลชแบร์เลยนะเออฉันก็ไม่เลยไม่เซอร์ไพรส์เท่าไหร่ที่นายไม่เคยเล่นมันมีของสุดยอดมากเลยที่เราสามารถหาได้ แฟลชแบร์คืออะไรเหรอ <laughs> ว้าวเด็กนี้ไม่รู้จักไหมนะแฟลชแบร์โอ้อะไรเนี่ย <laughs> นี่เอาบอลนี่ไปแล้วก็เราจะแสดงให้ดูว่ามันเล่นยังไงนะนายมาดูกับฉันโอเคฉันจะอ่อนให้อะนะ <laughs> โอเค เป้าหมายของนายก็คือทำคะแนนได้มากที่สุดอ๋อเกมนี้ผมเคยเห็นเกมที่ฝรั่งชอบเล่นผมนะปาบอลเข้าไปมันจะเด้งเข้าไปแล้วให้เราลงรูต่างๆถ้าไม่ลงรูจะได้แค่สิบแต้มถ้าลงรูต่างๆได้คะแนนเยอะอะไรอย่างนี้เออ ทางเนี้ยนะเออตรงสุดนะมันก็จะส่งบอลปิ้วขึ้นไปเออดังนั้นต้องควบคุม speed ให้ดีโอเค ดูนี่สิ โอเค ก็โปรเกินจะสู้ไงวะเนี่ยเฮ้ยโคตรขี้โชว์เออ ลองดูดิออส อ่าโอเคหยุด spacebar ใช่ไหมเราเอาร้อยด้วยไหม เห็นไหมเอาร้อยเราเอาร้อยตามมันไส้แล้วก็ยิงสุดอ่ะ โอ้ได้เฉย what the fuck <laughs> โอ้ยก็แค่เป็นดวงดีของพวกมือใหม่ก็น่าดี <laughs> ตามฉันบ้าง ตามไหมผมนะ ไม้ตรงกลางเกือบเต็มได้ห้าสิบอืม ว้าวนายเก่งเหลือเกินนะไม้แต่ได้คะแนนอย่างน้อย <laughs> ไม่เอาร้อยว่าพวกเราร้อยกันหมด <laughs> ไม้เนี่ยเป็นสุดยอด pizza roller คนเก่งที่สุดของเมืองนี้เลยก็ว่าได้เขาเก่งเกินไปด้วยซ้ำนะ เหรอ ฉันก็ไม่อยากจะพยายามเท่าไหร่นะแต่ว่าฉันติดอยู่ที่นี่ตลอดซัมเมอร์นะอ๋อ แต่ว่าฉันก็มือขึ้นสนิมเหมือนกันถ้าเกิดว่าตอนกลับโรงเรียนไปโอเค เรากลางมั่งไหมไม่เราร้อยดิโหชนะเอากลางทำไมต้องร้อย แล้วก็ปึ๊บ ปิ้ว เอ๊ะเดี๋ยวมันไปตรงนู้นแล้วมันชิ่งลงมันมันง่ายอย่างเงี้ยเหรอ <laughs> เป็นไงล่ะเออ มันง่ายง่ายเนาะ <laughs> ง่ายแปลกๆอ๋อโรงเรียนเหรอนายก็ไปโรงเรียนเวสต์บรูคเหมือนกันเหรอ ก็แน่นอนเวสต์บรูคอะมันเป็นโรงเรียนเดียวแถวนี้พี่เหรอ อ๋อโอเค แล้วไงต่อแล้วก็ร้อยต่อไปเรื่อยๆจัดไป มันเป็นง่ายจังวะ <laughs> โอเคมาเราจะห้าสิบห้าสิบอะไรดูยากกว่าร้อยอีกเนี่ยเพราะร้อยมันเด้งข้างๆก็เข้าได้ ฉันได้ยินว่าจะมีครูใหม่ปีนี้ รู้สึกว่าชื่อว่ามิสเตอร์หมีแชมป์ คนไทยวะเนี่ย หมีแชมป์มีแชมหรือหมีแชมป์ผมเรียกหมีแชมป์แล้วกันฮาดิ บอลสุดท้ายแล้วออสเออทำไม่ดีตัวตัวร้อยมาตลอดไม่ต้องสอนก็ได้ ไม่มันง่ายง่ายอ่าเฮ้ยจ่อร้อยอีกรอบนึง อ๋อรอบนี้เบาไปอ่าเสียดาย โว้ยมีคนล้มฉันได้เฉยเลยอ้าว แหมเป็นไงโรลลิ่งดีใช่ไหมล่ะ โอเค รอบนี้มาเล่นไล่จับไหม อ้าวโอเคแต่ว่าให้โอกาสออสไปมองรอบๆนี้ก่อน โอเคโอเค เริ่มจะสงสัยต้องมาทำอะไรที่นี่ <laughs> ช่างเถอะเล่นต่อ โอเคงั้นฉันจะเป็น คนหาก่อนละกันอ่าโอเค เริ่มวิ่งอ๋อโอเคโอเควิ่งอย่าโดนจับโอเคเฮ้ยมันวิ่งเร็วจังเฮ้ย the fuck god damn ความเร็วแสงเฮ้ยเฮ้ยโหยนี่ แล้วอย่าโดนจับแล้วต้องไปหลบนะ ฉันลองไปรอบๆก่อนอ่าโอเค ข้างนี้ใช่ไหม หรือเราต้องหาเกมไล่จับโอ้ยเฮ้ย ไอ้นั่นคนหาใช่ไหมมาไวจังวะเฮ้ยจ้าว้าเอ้ยนอกูกำลังลงอยู่ ไม่ทันโดนจับโคตรไว โอ้ยที่นี่คนมันเยอะอ่ะเออหนียากอะเชฟ เออก็อาจจะจริงอะนะอืม ทุกคนมาเล่นกันก่อนจะไปโรงเรียน งั้นเรามาซ่อนหาบ้างไหมเออซ่อนหา นั่นแหละฉันถนัดเกมนั้นด้วย โอเค รอบนี้ไปหาที่ซ่อนโอเค ตอนนี้เราโอ๊ะ ไม่เกี่ยวเนาะ ตอนนี้เราก็อยู่แค่ในนี้ก็ซ่อนแถวนี้ไหมล่ะในนี้ได้ไหมเนี่ย อ๋อไม่อันนี้แค่ป้ายประกาศทองแอเข้าไปซ่อนในนี้ไม่ได้ อืมในนี้ไม่ได้ก็เราก็ไปมาอยู่แต่ห้องตรงนี้แล้วก็ซ่อนแถวนี้แล้วมั้งเข้านี้ได้ไหม ฉันจะได้ตั๋วได้มากขนาดไหนเอาไม่เกี่ยวแล้ว ก็ไปซ่อนที่ไหนทั้งนั้น ก็ไม่รู้เหมือนกันนะผมนะ ลองไปเรื่อยๆกันไหมไปห้องที่ไม่เคยไปโอ้ โอ้ กำลังจะบอกว่า มันไม่น่าซ่อนนะ <laughs> ไม่น่าทำนะแต่ว่าไม่ทันแล้วผมนะเฮ้ยชุดว่างนี่หว่ามันไม่ทางหาที่นี่แน่นอนตายหาเลย <laughs> ผมเห็นชุดผมรู้เลยว่ามันจะมี option ได้ซ่อนแต่ว่าจะว่าจะไม่เอาว่าจะวิ่งหนีไหมผมนะเกมบอกมึงซ่อนตรงนี้แหละตายหา บายไม่เอาเนอะแม่งบังคับเป็น quest เลยผมนะตายหาแล้ว เอ๊ะหรือว่าเราคือตัว freddy เหรอไม่แน่ใจซ่อนตรง freddy หืม โอ้ it's me June หนึ่งเก้าแปดห้าเหรอ June เดือนอะไรนะ January February March April May June หกเดือนหกหนึ่งเก้าแปดห้าไบออฟแปดห้า อี <laughs> กแล้วเหรอ นี่มันเหมือนกับในหนังเรื่องนั้นเลยฟะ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 เอ๊ะ เอ้ามันมีหนังด้วยเหรอ ในจักรวาลนี้มันมีหนัง Freddy ด้วยเหรอ <laughs> ได้ยินเสียงเดินต้องรีบซ่อน โอ้ เอ ดี เพื่อดูคาเมล่า สามารถเลื่อนกล้องได้ผมนะ โอ้ อ้าวเป็นไร อ๋อ มิเตอร์นี้แสดงให้เห็นว่าคุณทำเสียงมากขนาดไหน ทำตัวเงียบๆไว้ มีมิเตอร์เสียงด้วยเหรอ ตายห่าแล้วกูโดนแน่นอนเลย <laughs> เฮ้ยฉันบอกว่าไม่ไม่ได้ยินนะเว้ย ต้องรีบไปซ่อนแล้ว อ๋อไอ้คนซ่อนเหมือนกันแล้ว โอเค ซ่อนไหนอะเรา หลังทีวี ช่องแอร์เหรอ God damn เล่นที่ยากเหมือนกันเนี่ย อ่ะ อ้าว ฮ่าฮ่าพยายามได้ดีฉันได้ยินเว้ยง่าวชิป อ้าว เนอแต่แอนิเมชันมันดีมาก การเคลื่อนไหวอะไรผมอดชมไม่ได้ นี่มันแปดบิตที่การเคลื่อนไหวสุดยอดมาก เออ ไงก็แล้วแต่หาออสเจอยัง ยังเลยมันเงียบมากไม่เหมือนแก <laughs> เออ อืม บางทีฉันอาจจะหาเขาได้ก่อนแก ไม่รู้เลยผมนะอยู่ตรงนั้น ฮ่าฮ่าไม่ทางเจอฉันหรอก แล้วตูจะออกได้ไหม <laughs> อ๋อนั่นมีปฏิทินอยู่ข้างหลังเพิ่งเห็น โอ้ ดาฟัก ไฟดับเหรอ โอ้เสียงอะไร โอ้โอ้โอ้เดม เออ กั้นหายใจกดสเปซเหรอ อือ God damn ปล่อย ปล่อยตอนมันไปแล้วเหรอ เดม คนน่ากลัว What จริงๆนะแอนิเมชันแม่งลื่นไหลมากเลย What เอาสลอนเลยผมเนี่ย <laughs> เมื่อกี้มันอะไร ไอ้สิ่งนั้นมันคืออะไร ก็ดีที่มันไม่เห็นฉันนะ เลยเราไม่ควรอยู่ตรงนี้ ออกได้ไหม อะ เสียงอะไรวะเนี่ย เกิดอะไรขึ้น The fuck เสียงอะไรดังอึมอึมอึมคืออะไร รีบจับเด็กแล้วฮะ จับเด็กหนีใช่ไหมไม่ได้จับเด็กไปไหน เออหวัดดีครับหวัดดี The fuck เราออกมาได้ใช่ไหมโอเคนี่ว่าจะติดแล้ว ทุกคนอยู่ไหน ชิปไหมก๊อปไหม <laughs> ไม่ใช่ บ้าเลยตะโกนไปก็เปล่าประโยชน์ มีหลายคนแหกปากกันเหลือเกินในร้าน เขาอยู่ไหนกัน เอ่อบางทีเราจะรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น แล้วเข้าไปซ่อนได้วิธีซ่อน ต้องไปมองหาชิปแอนไหมโอเค ทางนี้ได้ไหม อ่ะ มีอะไรกั้นอยู่ อ่ะ โอเค แบบนี้ได้ ไม่ขยับ งั้นกลับไปทางเดิม นี่ไงเราทำเสียง ถ้าวิ่งมันจะเสียงดังใช่ไหม ถ้าไม่วิ่งไม่มีเสียง โอเค นี่อะไรเกม เหมือนเป็น sliding puzzle ไม่ใช่เวลาจะมานั่งเล่นเกม โอ้ยมันร้องกันซะ โอ้ อันนี้น่าสนใจเล่นได้ไหม <laughs> ไม่น่าได้ เราวิ่งก็ได้มั้ง ตอนนี้ไม่น่าจะมีอะไร โอ้โอ้โอ้ มันหนีอะไรกัน ตัวออกไปด้วยดิ ออกไปด้วย รออะไร ออกไปด้วย ออกไปด้วย กูด้วย กูไปด้วย ฉันออกไปเฉยๆอย่างนี้เหรอ ใช่ ก็ อ้าว เอ๊ะอะ เออ แล้วฉันจะไปไหนต่อ แล้วทำอะไรต่ออ่ะ เอ๊ะ อ้าว เออ เออ เอ้า <laughs> เกมบอกมึงหนีใช่ไหม จบเกมเลยถ้างั้น ไม่ยอมก็มี quest บอกให้ไปตามหาไม้ชิปไม่หา อยากจะหนี โอเคเกมจบ ถ้าเราไม่ต้องตามหา ก็ไม่ต้องเจอกับตัวที่ล่าฆ่าเรา ไม่ต้องลำบาก จบเกมไปเลย เออ easy <laughs> วัด <laughs> ใช่เลย <laughs> เออเว้ย ตายหากูต้องเริ่มเล่นใหม่แต่ต้นไหมเนี่ย <laughs> เวรกรรม แต่ว่าน่าสนใจมากผมนะ ทั้งเนื้อเรื่องอะไรเริ่มมาได้น่าสนใจมาก ตัวละครอะไรนี่ character โอเค แล้วก็แอนิเมชันนี่ อย่างที่บอกไปมันลื่นไหลมาก เป็นแปดบิตที่หรูมากครับผมนะ แต่นั่นคือการเล่นเกม Five Nights at Freddy's Into the Pit ครับผมนะ จบแล้วผมนะ part เดียวจบเลยผมนี่โคตรโปร ใครชอบคลิปนี้แล้วแชร์แล้วก็เมนเพื่อเป็นกำลังใจ ผมจะเป็นกำลังใจใครอยากดูเล่น part ต่อไปไว้กดไลค์กันเยอะสวัสดีครับบ๊ายบายมวย Good night.